สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
วันนี้อยู่กับพวกเราสามคนนะคะในรายการ Music Exchange ค่ะ
Music Exchange
เป็นรายการที่เหล่าศิลปินไอดอลนะคะ จะมาร้องเพลงแลกเปลี่ยนผลงานกันให้ทุกคนได้ฟังเพลงเพราะๆกันนะคะ แนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่า
ผมเฟรมนะครับ เฟรมวัชรการบัวบานครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฮานะ ดีโค้ดค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไอซ์นะคะ ไอ เอ เอฟ เก้า ค่ะ
อาจไม่ใช่ที่เธอฝันไว้
วันนี้นะคะก่อนที่พวกเราจะไปฟังเพลงเพราะๆกัน เดี๋ยวเรามาฝากผลงานกันสักนิดนึงดีกว่าเนาะ
ค่ะผลงานตอนนี้นะคะก็เป็นสมาชิกใหม่นะคะของวง D-Code นะคะ แล้วก็มีซิงเกิลแรกออกมาแล้วนะคะ ชื่อเพลงว่าสู่โลกใบใหม่ค่ะ
เส้นทางนั้นยังอีกแสนยาวไกลเปิดใจให้กันสู่โลกใบใหม่
แล้วก็เร็วๆนี้นะคะกำลังซุ่มทำซิงเกิลที่สองอยู่นะคะ ก็ฝากทุกๆคนติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วหนุ่มหล่อที่สุดในวันนี้เลย
ก็ฝากผลงานของผมด้วยนะครับ ผมเพิ่งปล่อยซิงเกิลล่าสุดเมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ ชื่อเพลงว่าช็อกโกแลตนะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษว่าช็อกโกแลตนะฮะ แล้วก็ชื่อผมนะครับ F R A M E นะครับ เฟรมนะครับ
ให้โลกจะสลายทลายลงไปก็เท่านั้น
สำหรับไอซ์นะคะ ก็เป็นช่วงที่แบบพักจากการทำงานนะคะ กลับมาจากต่างประเทศ แต่ว่าไม่ได้เอาโควิดมาด้วยนะ
ทำไมเพิ่งบอกกันไม่บอกกันนานแล้ว
กลับมานานแล้วกักตัวเสร็จเรียบร้อย
อ๋อโอเค เกินสิบสี่วันใช่ไหมครับ
สามเดือนแล้วค่ะ
โอเค
วันนี้ก็เหมือนมาร้องเพลงสนุกๆกับน้องสาว แล้วก็น้องชายนะคะ อุ้ยดูแก่เลยอะอันนี้หน้าเหมือนกันไหม
คล้ายๆกันนะฮะ
เพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันนั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะอายุห่างวัยกันไปนิดนึง วันนี้ก็เลยจะมาร้องเพลงด้วยกันนะคะ เพลงแรกที่เราจะร้องกันเนี่ยเป็นเพลงของฮานะเอง
คงผิดถ้าคิดถึงเธอ ฉันแค่เพื่อนของเธอก็ได้แค่
เป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของฮานะเลยนะคะ ก่อนที่จะได้มาเป็นวง D-Code นะคะ แล้วก็เพลงนี้เนี่ยพี่ไอก็เป็นคนแต่งทำนองด้วย
ใช่ค่ะ ก็เหมือนเป็นเพลงแรกที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยได้ทำในฐานะนักร้องนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงแบบว่ามือใหม่ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจที่วันนี้เราอยากจะเอามาแลกเปลี่ยนให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ
ก็ไปฟังกันเลยค่ะ เพลงเสียเพื่อนค่ะ
พยายามจะทำให้ใจไม่รู้สึก พยายามจะทำให้ใจ ไม่คิดไม่นึกถึง
บอกหัวใจหยุดหยุดได้ไหมได้โปรด ไม่อยากให้เพื่อนที่ดีต้องพังไปเพราะว่าเราได้ใกล้ชิด
คงผิดถ้าคิดถึงเธอ ฉันแค่เพื่อนของเธอ ก็ได้แค่นั้น อย่าฝันเกินเลยที่เป็นอยู่นี่ก็ดีแล้ว
เธอเป็นแค่เพื่อนของฉันจำว่าได้แค่นั้นฉันต้องไม่ทำให้เสียเพื่อนไปฉันต้องไม่ไกลไปกว่านั้นต้องคอยเตือนหัวใจ ใจของฉันมันสั่นทุกทีที่ใกล้เธอ ใจของฉันมันหายทุกทีที่ไม่ได้เจอเธอ
บอกหัวใจให้หยุดหยุดได้ไหมได้โปรด ไม่อยากให้เพื่อนที่ดีต้องพังไปเพราะว่าเราได้ใกล้ชิ
คงผิดถ้าคิดถึงเธอ
ด
ฉันแค่เพื่อนของเธอก็ได้แค่นั้นอย่าฝันเกินเลยที่เป็นอยู่นี่ก็ดีแล้ว
เธอเป็นแค่เพื่อนของฉันจำว่าได้แค่นั้น ฉันต้องไม่ทำให้เสียเพื่อนไป ฉันต้องไม่ไกลไปกว่านั้น ต้องคอยเตือนหัวใจ
คงผิดถ้าคิดถึงเธอ ฉันแค่เพื่อนของเธอก็ได้แค่นั้นอย่าฝันเกินเลยที่เป็นอยู่นี่ก็ดีแล้ว เธอเป็นแค่เพื่อนของฉันจำว่าได้แค่นั้นฉันต้องไม่ทำให้เสียเพื่อนไปฉันต้องไม่ไกลไปกว่านั้นต้องคอยเตือนหัวใจ
เย้ อ่าก็เบาๆกันไปหนึ่งเพลงนะคะ
เพราะมากนะครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีมาแค่เพลงเดียว
ใช่ค่ะ
เพลงต่อไปคือเพลงอะไรคะ
เพลงต่อไปนะคะ ชื่อเพลงว่าหนังสือเล่มเก่า ซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็เป็นเพลงที่พวกเราทั้งสองคนเนี่ยชอบกันนะคะ
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอ
เคยจับมือและเคยบอกรักในตอนที่อยู่ด้วยกัน ทำไมยังฝันถึงมัน ก็มันนานแล้วเธอทิ้งไป
หรือเป็นเพราะว่ารักคราวนั้นยังคาหัวใจ ฉันเป็นเหมือนนักกีฬา ที่ถูกเปลี่ยนตัวช่วงท้ายเกม
เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งที่ใคร ได้อ่าน ที่เริ่มเรื่องช่างหวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป
แต่แล้วตอนจบมันไม่สวยไม่ซึ้งใจ ก็เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน No
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน อ่านมันทุกข้อความไม่เว้นตอนจบของมัน รูปถ่ายเธอหรือว่าของขวัญที่เคยให้กัน ยังวางไว้ตรงที่เก่า ที่ตรงนั้นที่เคยมีเรา
วันเกิดเธอสิบสามเดือนสองยังจำขึ้นใจ เพราะฉันไม่เคยจะลืม แต่ที่ลืมคือวันที่เลิกรา
เหมือนหนังสือเล่มหนึ่งถ้าใคร ได้อ่าน เริ่มเรื่องช่างหวานได้อ่านก็ยิ้มเรื่อยไป
แต่แล้วตอนจบมันไม่สวยไม่ซึ้งใจ ก็เหมือนเรื่องราวของเธอและฉัน โอ้
แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน ยังอ่านทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน
No แค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่านซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน อ่านมันทุกข้อความแค่หลับตาฉันก็ยังคงเห็นเพียงแต่เธอ ยังคงพร่ำเพ้อยังละเมอว่าเธอไม่เคยทิ้งกันไป
เธอเป็นหนังสือที่ฉันนั้นยังอ่าน
ซ้ำอยู่อย่างนั้นไม่ไปไหน
ยังอ่านมันทุกข้อความเว้นตอนจบของมัน ยังอ่านมันทุกข้อความ เว้นตอนที่เรา เลิกกัน